หน้า 421 ตั้งแต่ Gilānupaṭṭhākabhattaṃpi sabbesaṃ pahoti เป็นต้นไป คิลานุปัฏฐากภัตเล่า มีพอแก่ภิกษุผู้พยาบาลไข้ทั่วถึงกัน พึงให้ให้ถึงทั่วกัน หากว่าไม่พอพึงจัดลำดับให้ถือเอา แม้คิลานุปัฏฐากภัตนี้ก็พึงแจกให้แก่ภิกษุผู้พยาบาลภิกษุที่อาพาธหนัก ในบรรดาภิกษุผู้อาพาธสองรูป สกุลใดถวายทั้งคิลานภัตทั้งคิลานุปัฏฐากภัตแก่ภิกษุผู้พยาบาลภิกษุผู้อาพาธที่อนาถา ในบรรดาภิกษุผู้อาพาธหนักสองรูป ภัตในสกุลนั้น ถึงแก่ภิกษุผู้อาพาธรูปใด แม้ภิกษุผู้พยาบาลภิกษุผู้อาพาธรูปนั้น ก็พึงให้ถือเอาในสกุลนั้นแล แม้ในคิลานุปัฏฐากภัตก็ไม่มีกำหนดวัน ภิกษุผู้อาพาธยังได้อยู่เพียงใด แม้ผู้พยาบาลของเธอย่อมได้เพียงนั้น เพราะเหตุนั้นภัตสี่อย่างนี้ถ้าเป็นของที่เขาถวายอย่างนี้ว่า ภิกษุอาคันตุกะ ภิกษุผู้เตรียมตัวจะไป ภิกษุผู้อาพาธ และภิกษุผู้พยาบาลภิกษุผู้อาพาธ จงรับภิกษาของข้าพเจ้า ย่อมควรแม้แก่ภิกษุผู้ถือปิณฑปาติกะธุดงค์ แต่ถ้าเป็นของที่เขาถวายอย่างนี้ว่า ข้าพเจ้าจัดภัตไว้ให้เป็นประจำเพื่อภิกษุอาคันตุกะเป็นต้น ภิกษุอาคันตุกะเป็นต้นจงรับภัตของข้าพเจ้า ไม่ควรแก่ภิกษุผู้ถือปิณฑปาติกะธุดงค์ ภัตอื่นอีกสามชนิดเหล่านี้คือ ธุวภัต กุฏิภัต วารกภัต ในภัตสามชนิดนั้น นิตยภัตเรียกว่าธุวภัต ธุวภัตนั้นมีสองอย่าง คือของสงฆ์หนึ่ง ของเฉพาะบุคคลหนึ่ง ในสองอย่างนั้น ธุวภัตใดอันทายกถวายให้เป็นประจำว่า ข้าพเจ้าถวายธุวภัตแก่สงฆ์ดังนี้ ธุวภัตนั้นมีคติอย่างสลากภัตเหมือนกัน ก็แลธุวภัตนั้น อันทายกบอกถวายว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลายจงรับภิกษาประจำของข้าพเจ้าดังนี้ ย่อมควรแม้แก่ภิกษุทั้งหลายผู้ถือปิณฑปาติกะธุดงค์ แม้ครั้นเมื่อธุวภัตเป็นของเฉพาะบุคคล อันทายกกล่าวว่า ข้าพเจ้าถวายธุวภัตแก่ท่านทั้งหลายดังนี้ ธุวภัตนั้นไม่ควรแก่ภิกษุทั้งหลายผู้ถือปิณฑปาติกะธุดงค์เท่านั้น แต่เมื่อเขากล่าวว่า ท่านทั้งหลายจงรับภิกษาประจำของข้าพเจ้าดังนี้ควรอยู่ ภิกษุผู้ถือปิณฑปาติกะธุดงค์พึงยินดี แม้ถ้าว่าภายหลังเมื่อล่วงไปแล้ว 2-3 วันเขากล่าวว่า ท่านทั้งหลายจงรับธุวภัต ภัตนั้นควรแก่ภิกษุผู้ถือปิณฑปาติกะธุดงค์ เพราะเป็นของที่เธอรับไว้ดีแล้วในวันแรก